สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา รื้อนะครับคันนี้นะครับทำความสะอาดนะครับเพราะเราจะเปลี่ยนเฟรมนะครับเปลี่ยนแฟริ่งเปลี่ยนบังโคลนนะครับตอนนี้ของ ได้สั่งไปแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ โละออก เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ช่างปาล์มก็จัดการนะครับทำ ถอดนะครับเดี๋ยวก็จะล้างนะครับพวกเครื่องนะครับคราบขาวๆนี้ออกหมดเลย หมดไปเนี่ย ไม่เหลือสบายมาก ครับ ถอดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ตอนนี้ก็ถอดไปจะเสร็จแล้วครับถอดซื้อมานี่ละ โอ้เฟรมตัวนี้ก็มีแตกเหมือนกันเนี่ย แตกเยอะนะครับเดี๋ยวเราซื้อสีใหม่ ซื้อสีใหม่หรือทำสีใหม่วะเนี่ยพอได้นะให้ไก่ทำได้วะเนี่ย เพราะชิ้นนี้ เป็นคาร์บอนมีคาร์บอนแท้ชิ้นนี้คาร์บอนแท้ชิ้นหลังคาร์บอนแท้จะใช้แค่ปีก ไม่ให้ไก่เก็บงานใหม่วะก็เป็นฝาได้มั้ง ถ้าซื้อชุดสีก็2,000นี่ครับสภาพก็ประมาณ ไม่นอกใหม่เลยนะมีกล่อง API มีกล่องอะไรมั้ย กล่องห้อยอะไรไม่มีปลั๊กเสียบหรือวะห้อยอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่ฝุ่นหรืออะไรเนี่ยหรือมันไปคุยซ้ายใช่ไหมเนี่ย
อะไรไม่
อ๋อมีกองแล้วมันก็เข้ากองมาสิ มันไม่มีกองนะครับ ตรงนี้มันตาม คุมไว้ก่อนนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้เครื่องสวยเนี่ย จริงๆเราก็เดี๋ยวล้างนะครับแล้วเราก็จะเก็บพวกครอบวาล์วครอบโซ่ ครอบไดไปทีเดียวเลยดีกว่าแล้วค่อยมาประกอบใส่ ไปลงไปเลี้ยว ไปลงไปเลี้ยวก็ถอด หมด เดี๋ยวเปลี่ยน โอเค ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะฉีดน้ำยาขจัดคราบแล้วก็ล้างก็จะใหม่เดี๋ยวเราชม ตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่ล้างนะครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนล้อครับล้อเก่ามันสภาพแบบเย็นมากครับเราก็เลยเปลี่ยนหลายล้อล้อเดิมมันล้อเก่าทำสีก่อนนะตอนนี้ช่างกำลัง modify อยู่นะครับ เดี๋ยวเราล้างอะไรก่อนเดี๋ยวเราเริ่มจะต้องใส่อะไรกันเดี๋ยวเรารีวิวใส่อะไรแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้เลยเดี๋ยวขอ ล้างก่อนนะครับตอนนี้ มาครับเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำยาแล้วฉีดเลยเริ่มฉีดบ้างแล้วเมื่อกี้ว่ามันจะเปรี้ยงแค่ไหน ต้องมีการขันไหมครับไม่ต้องจริงๆต้องขัน
จริงๆไม่ต้องใช้เครื่องดัน
มันก็อะไรออกนะ
ใช้แรงดันที่ตก
ต้องทิ้งไว้5 นาทีประมาณนี้เกือบ5 นาที สีหมดครับแบบใหม่กิ๊กอันใหม่อ่ะเดี๋ยวที่หน้าจะต้องถอดเดี๋ยวผมเรียกออก ตรงคนหน้านี้ต้องถอด
เอาแรงดัน
หนีแป้ง เฮ้ยไม่ได้ มีอยู่นะ นี่ต้องฉีดนะล้างออก
จริงๆมันต้องน้ำก่อน
กูก็ว่าไงผิดตำราเนี่ย ฉีดโชคฉีดอะไรไม่พี่ เดี๋ยวคนหน้าถอดเอาเลยเดี๋ยว ไปเลยไปหมักกัน หมักไปก่อนครับก็รอประมาณ5 นาทีนะครับฝั่งนู้นช่างก็กำลังรื้อท่อนะครับ อะไรวะ นี่เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าน้ำยานะครับชื่อน้ำยาแบรนด์อะไรเนี่ยเดี๋ยวโฆษณาก่อน กู๊ดเคลียร์กู๊ดเคลียร์นะครับเราก็ เดี๋ยวรอสัก5 นาทีครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับหลังจากที่ ประมาณ5 นาทีแล้วมันน่าจะแห้งกันแล้วไหนมันแห้งเกินไปป่ะปั๊ม ทั่วทุกสารทิศระดับดีอยู่แล้วมันห่วงไป
โอ้ยออกดีมากเลยอะหลุดเลย
อะไรหลุดวะ แผงคออะไรแผงคออะไรที่แผงคอไปเดี๋ยวลอกหมดแล้ว
น้ำมันโดนนะ เฮ้ยเครื่องมือเกี่ยวเลย
ระดับแบบนี้ ติดไปเถอะ เนี่ยมันออกนี่แล้วมันตัดออกนี่ จริงๆก็เป็นเครื่องแรงดันถึงจะดี ไม่ออกเลยปะ
เอาไว้ปิดดู มาดูดิ ออกดีนะ แต่ว่า
ตู้มันไม่ได้
น้องผมอะออกมาสีออกมาสีไอ้ตัวที่ผมใช้
ด้วยน้ำยาลอกสีนั่นแหละ โอ้เดี๋ยวล้างกันล้างเสร็จเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
ไอ้รถเสียเมื่อกี้นะอ๋อแต่ทำแล้วทำให้หนู
นี่ก็ล้างเสร็จไปเกือบนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวรอก็ใหม่อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ยังไม่ใหม่มากเพราะเราไม่มีเครื่องฉีดแรงดันนะครับทั้งถึงใหม่กิ๊ก ฝั่งโน้นก็ไม่ใหม่นะครับ สำหรับคลิปล้างนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ใหม่อีกทีครับตอนนี้ยังไม่ละเอียดทำงานเข้าที่ร้านเยอะมากเลยนี่ก็มีลูกค้านะครับมันทำรับ CB 250ไล่เบรกหน้าเบรกหลังใหม่นะครับ เจ้าของขับไม่ดูแลครับจอดทิ้ง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ ไปแล้ว